สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวยห้าเก้า วันนี้ท่านผู้ชมเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูในสูตรหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบน ในสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่ที่จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเพื่อเป็นแนวทางในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้กัน สำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนอื่นที่จะไปดูในสูตร คิดคำนวณท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูคำเตือนของทางช่องกันก่อนสักนิดหนึ่ง คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็สำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชม มีสถิติเข้ามาทั้งหมดแปดงวดเนาะ แล้วก็จะใช้เลขเด่นทั้งหมดสองตัว เลขเด่นสองตัวนี้ก็สามารถที่จะเข้า ที่หลักสิบหรือหลักหน่วยบนก็ได้เนาะสำหรับในสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ เพิ่งคิดค้นได้แล้วก็จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน เพื่อเป็นแนวทางในวันนี้ อ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาท่านผู้ชมมาดูในสูตร คิดคำนวณกันเลย สูตรคิดคำนวณท่านผู้ชมเราจะใช้ตำแหน่ง หลักสิบบนของงวดที่แล้วอ่ะหลักสิบ หลักสิบล่างของงวดที่แล้วเนาะต้องขออภัยท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ สูตรคิดคำนวณเราจะใช้ตำแหน่ง หลักสิบล่างของงวดที่แล้ว บวกด้วยตำแหน่งหลักสิบบนของงวดล่าสุดเนาะตำแหน่งที่จะนำมาคิดคำนวณก็จะเป็นตำแหน่ง สิบล่างแล้วก็ สิบบนของงวดล่าสุด ก็จะประมาณนี้ได้ผลลัพธ์ตัวที่หนึ่งแล้วก็ลบหนึ่ง ก็จะได้ผลลัพธ์ตัวที่สอง จะเป็นสูตรหลักสิบหลักหน่วยบนอ่ะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชม มาทำตั้งแต่งวดที่ออก หกเก้าศูนย์หกศูนย์แล้วก็ งวดถัดมาออกห้าเก้าสามสี่สองเนาะ ตำแหน่งที่เราจะนำมาคิดคำนวณจะเป็นตำแหน่งตรงนี้ท่านผู้ชม หลักสิบล่าง กับ หลักสิบบน จะเป็นลักษณะนี้ หกบวกเก้า ได้สิบห้า ก็ได้ห้า ลดไปหนึ่งแต้มก็จะได้สี่ ปรากฏว่าชุดสามตัวบนในงวดถัดมาออกห้าศูนย์สี่ เลขสี่ตรงนี้ เข้าที่หลักหน่วยบน เป็นงวดแรก ต่อมา สี่บวกศูนย์ กับสี่ ลดไปหนึ่งแต้ม เป็นสาม ผลรางวัล สามตัวบนในงวดถัดมาออกห้าศูนย์สาม เลขสาม เข้าที่ หลักหน่วยบน ต่อมา สาม บวกศูนย์ ได้สาม ลดไปหนึ่งแต้ม เป็นสอง ผลรางวัลออกสามสามหก เลขสามเข้าที่ หลักสิบบน ต่อมา แปดบวกสาม ได้สิบเอ็ด ก็เป็นหนึ่งลดไปหนึ่งแต้มก็เป็นศูนย์ เลขหนึ่ง เข้าที่หลักหน่วยบน ต่อมา สองบวกสี่ ได้หก ลดเป็นหนึ่งแต้มเป็นห้า ผลรางวัลในงวดนี้ออกแปดหกเจ็ด เลขหก เข้าที่ หลักสิบบน ต่อมา สี่บวกหก ได้สิบเป็นศูนย์ลดเป็นหนึ่งแต้มเป็นเก้า ผลรางวัลออกที่ หกศูนย์หก เลขศูนย์ เข้าที่หลักสิบบน ต่อมา สองบวกศูนย์ เท่ากับสองลดไปหนึ่งแต้ม คือหนึ่ง เลขสองเข้าที่หลักหน่วยบน ต่อมา เก้า บวกหก ได้สิบห้า ลดไปหนึ่งแต้มเป็นสี่ ในงวดล่าสุดออกที่ หกหกห้า เลขห้า เข้าที่หลักหน่วยบน ก็ เข้ามาทั้งหมดแปดงวดท่านผู้ชม งวดล่าสุดงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ก็มาดูกันว่าจะได้ที่ หลักสิบหลักหน่วยบนที่เลขอะไรในสูตรนี้จะใช้สองตัวเนาะ สาม บวกหก ได้เก้าลดเป็นหนึ่งแต้มเป็นแปด ดังนั้นในงวดนี้ท่านผู้ชมทำแล้ว ได้ที่เลขเก้าแล้วก็เลขแปด งวดที่เก้า ทำได้ที่เลขเก้าแล้วก็เลขแปด ก็มาลุ้นกันว่าในงวดวันที่สิบหกตุลาคมในสูตรนี้เป็นสูตรใหม่เป็นสูตรหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบน จะมีมาให้เห็น ที่ชุดสามตัวบน ในหลักสิบหรือหลักหน่วย เนาะไม่ว่าจะเป็นเลขแปดหรือเลขเก้า อย่างน้อยหนึ่งตัว จะมีมาให้เห็นหรือไม่เนาะก็มาลุ้นกันในสูตรนี้ ก็เป็นสูตรใหม่แล้วก็มาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นงวดแรก ต่อไปท่านผู้ชมสำหรับในสูตรนี้ที่ลงให้ท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวจะลงสูตรหลักร้อยบนให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะได้รีบสรุปให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ใน แนวทางในงวดวันที่สิบหกตุลาคมนี้เนาะจะได้ไม่ต้องช้า เพราะว่าในงวดอื่นๆก็ติดภารกิจไป เยอะก็เลยลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันช้าเนาะ สำหรับในสูตรหลักสิบหลักหน่วยบนท่านผู้ชมถ้าสูตรนี้ไปต่อถ้าท่านผู้ชมสนใจในเรื่องสูตรคิดคำนวณก็สามารถที่จะนำไปคิดคำนวณเองก็ได้เนาะ สูตรต่างๆที่เรา มาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจก็สามารถที่จะ นำไปคิดคำนวณเองได้เลยเนาะ สำหรับในสูตรนี้ก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ที่ เข้ามารับชมรับฟังเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทางช่องเราเพื่อที่จะหาสูตรใหม่ๆไปให้ท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังกันต่อสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ